นี้โมเมขายที่ดินมาอยู่คลองแปดหนองเสือตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีตรงนี้เรียกว่าคลองแปดฝั่งตะวันออกวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินห้าร้อยสิบเอ็ดไร่สองงานกับยี่สิบแปดตารางวาราคาเหมาเหมาอยู่ที่สามร้อยหกสิบล้านบาทฟรีโอนให้ทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้โมเมมายืนอยู่ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะคะนายทุนท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่แปลงนี้เลยเป็นพื้นที่สีชมพูค่ะอ่าอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งของแปลงที่ดินเนื้อที่ห้าร้อยสิบเอ็ดไร่สองงานกับยี่สิบแปดตารางวาค่ะตรงที่โมเมยืนนี่คือถนนอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งทิศเหนือค่ะนี่อันนี้คือที่ดินของเรานะคะ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งมุมทางทิศเหนือเมื่อสักครู่นี้ก็คือมุมทางทิศตะวันออกค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ของเราสวยมากๆค่ะถ้าสนใจเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นถนนคลองแปดเส้นเมนค่ะที่ดินของเราอยู่ด้านนี้เลยถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากชมที่ดินคลิปมุมสูงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่โมเมขายที่ดินช่อง YouTube อี พี ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ค่ะสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้คือถนนเส้นเมน วันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหนบ๊ายบายค่ะ